สายตาสั้นที่ไม่ได้รับการแก้ไข ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบันเนี่ยการใช้สายตาค่อนข้างที่จะใช้กันเยอะเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กนะคะ จนถึงวัยทำงานและวัยสูงอายุนะคะ ทุกท่านย่อมมีการใช้สมาร์ทโฟนเกิดขึ้น ดวงตามีการพองตัวอยู่ตลอดเวลา ลองนึกดูว่าขณะที่เราดูจอค่ะ เราใช้เวลาไปกับเขากี่ชั่วโมง แล้วการพองตัวระยะใกล้ของเลนส์ตาเรานานกี่ชั่วโมง ฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสายตาสั้นจึงติดอันดับหนึ่งของโลก เด็กที่มีสายตาสั้นไม่ได้ใส่แว่นทำไมสายตาถึงเพิ่มขึ้น เด็กที่มีปัญหาสายตาสั้นแต่ไม่ได้ใส่แว่น เวลามองภาพการรับของแสงโฟกัส บริเวณกระบอกตา เด็กๆ จะมีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อตาหรือกระบอกตามากยิ่งขึ้น ซึ่งจะไปกระตุ้นทำให้สายตาสั้นมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ การใส่เลนส์แว่นตาก็จะช่วยให้สายตาสั้นมองได้ดีขึ้น และมีการรวมแสงทำให้น้องๆ มองชัดเจน ลดภาวะการหดเกร็งหรือว่าการเพ่งของสายตาได้ดีกว่าค่ะ หากชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับร้านหมอแว่นตาพุทธมณฑลสาย 5 ด้วยนะคะ